สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้า มื้อนี้ยายดาวสิพามาเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าล่ะ ซุปเห็ดบดหรือว่าซุปเห็ดกระด้าง อันนี้ต้มแล้วจ้า สับแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ มื้อนี้สิใส่อิหยังนำแหน่ มีวัตถุดิบอิหยังแหน่วะติ มื้อนี้ก็สิ บักถั่วต้ม ต้มเปื่อยแล้วก็มาสับให้ละเอียดเนาะ มื้อนี้สิพิเศษแหน่ใส่หัวหอย หัวหอยเชอรี่จ้า อันนี้ก็ต้นหอมผักชี เครื่องปรุงเฮาเนาะ ก็ข้าวคั่วพริกป่น ส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยพี่น้อง มาจ้ะ ใส่บักถั่วก่อน ใส่หอย คนเนาะ คนให้มันเข้ากันก่อน ค่อยปรุงเครื่อง พอมันเข้ากันแล้ว ใส่พริกป่นนะจ้า ข้าวคั่ว รสชาติตามใจชอบเลยนะจ้า มักไผมักมันเนาะ น้ำปลาแดก หยอดหน่อยนึง ซิมเบิ่ง มาต้องไทยไง โอ้ย จืดแท้ ลืมใส่น้ำปลาพี่น้อง <laughs> มันซิมรสชาติพอดีแล้วเนาะ ใส่นี่เลย ผักชี ชีฝรั่ง ใส่ไป